พาเด็กๆมาแว้น ออกมาเล่นนอกบ้าน เช้าๆวันอาทิตย์พี่น้อง อ้ายปั้นโชค โชว์ดูลูก ใช้เสียงดังปืดๆนะ เด็กแว้นนะ มันมาแต่ทางใด ลูกชายข่อยพี่น้องเอ้ย ยัดขวดใส่เพื่อให้มันเสียงดังคือเสียงรถจักรเพิ่นว่า
C'est fermé.
Je sais pas pourquoi, Loulou.
Mais c'est parce qu'il y a
อ้ายปั้นโชคให้เบิ่งดูว่ามันดังแบบใด โอ้ ฝน <laughs> โอ้ย แว้น แว้น
Maman.
ยังลูก
Passe tout droit, puis je reviens.
โอเค โอ้ย จะแม่นแว้นแต่น้อย โอ้ลาลา แว้น แว้น อู้ลา อู้ <laughs> Pas loin de tomber là. ตกนะลูก ล้มนะ โอ้ il est bien. อ้ายแว้นเด้ อ้ายแว้น เด็กแว้น เด็กแว้น ไปไสลูกหล่ะ
Jouer.
หลิ้น หลิ้นหยัง ใส่เอื้อยดาวดีกับน้องเด้ไปไสแหละ
Je sais pas.
อ้ายปั้นโชคสิไปไสเลย รถถีบอ้ายเด้ลูก อ้ายปั้นโชคบ่เอารถถีบอ้ายไปบ่ On laisse là vélo là ถิ่มมาเหรอ ถิ่มบ่รถถีบอ้ายนี่ ถิ่มไว้นี่บ่ โอเค เพิ่นว่ายังบ่ทันได้สิกลับบ้าน ย่างไปหลิ้นซะก่อนเพิ่นว่า